ดินทรายนี่จะตรงกันข้ามกับดินเหนียว เพราะดินทรายเนี่ยเปียกน้ำไม่ขยายตัว แห้งไม่หดตัว ฉะนั้นพื้นที่ที่เป็นดินทรายจึงเป็นดินที่ไม่ค่อยทรุดมากเหมือนดินเหนียวในระยะยาว ดินเหนียวนี่จะทรุดมากกว่า แต่ดินทรายจะทรุดน้อยกว่า เพราะมันไม่ขยายและไม่หดนั่นเอง ข้อลักษณะที่สำคัญของดินทรายก็คือเป็นดินที่น้ำซึมผ่านได้ง่าย หน้าดินหรือตัวผิวดินเนี่ยจะถูกกัดเซาะได้ง่าย ดินทรายจึงมีสารอาหารน้อยมาก เพราะว่าเวลาฝนตกลงมาปุ๊บ มันจะเอาสารอาหารอยู่ที่หน้าดินไปด้วย อันนี้คือข้อเสียของดินทราย และอันหนึ่งก็คือเวลาฝนตกลงมามันจะไม่ค่อยอุ้มน้ำ จนกว่าน้ำเยอะจริงๆมันจึงจะนอง พอมันนองปุ๊บมันก็อยู่ไม่นานมันก็จะแห้ง เพราะมันจะซึมไปอย่างรวดเร็ว ดินทรายเนี่ยเป็นดินที่ไม่มีสารอาหารมากนัก เพราะว่ามันถูกเซาะไปได้ง่าย แต่เป็นดินที่ปรุงได้ง่าย ข้อดีของดินทรายคือพืชพืชทุกชนิดชอบดินทราย ถ้ามีอาหารพอ เพราะว่าดินทรายนี่มันร่วน รากของพืชมันจะไปได้ง่ายมาก ชัยชอนไปได้ทุกที่ และดินทรายมันจะโปร่งกว่าดินเหนียว เวลามันโปร่งเนี่ยมันมีอากาศเข้าไปในดินได้มากขึ้น ไส้เดือนก็ชอบ มดแมลงอะไรก็ชอบ เพราะว่ามันขุดง่าย มันสร้างรูสร้างอะไรได้ง่าย ดินทรายจึงสามารถพัฒนาได้ง่ายและดีกว่าดินเหนียว เพราะดินเหนียวนี่มันพัฒนายากมาก เพราะว่าเอาอะไรใส่เข้าไปมันก็ไม่ร่วนซุยง่ายๆ แต่ดินทรายนี่มันร่วนซุยอยู่แล้ว ถ้าเราจะพัฒนาเพื่อการปลูกพืชผักเนี่ย ดินทรายถือว่าง่ายที่สุด แต่ดินทรายเนี่ยเวลาขุดสระมันไม่ค่อยทน นั่นคือปัญหาใหญ่ ฉะนั้นถ้าเรามีดินทรายเนี่ย ถ้าอยากจะทำการเกษตรปลูกผักทำสวนปลูกต้นต้นไม้ได้หมดทุกอย่าง ปลูกได้ทุกชนิดในดินทราย แต่ต้องทำงานหนักขึ้นนิดหน่อยก็คือต้องหาปุ๋ยหมักหาใบไม้หาฟางหากิ่งไม้มาถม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 มากขึ้น ไม่นานดินมันจะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ดินทรายจึงเป็นดินที่ปรุงง่าย พัฒนาง่าย และพืช